ต้องหิวตรงไหนพี่น้องเลย เราลงไปกัน ไปใกล้ๆไปใกล้ๆ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไอ้หนุ่มรถขุดครับผม สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องเริ่มแล้วเนาะกะลงงานมือที่สองแล้วครับผมเสียงยังบ่ทันมีมาเลยพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆครับผม นี่ครับ พอดีได้ มีคนมาสมัครใหม่ครับมาเลยเลยมาให้ลองเทสคันนี้เนาะ แปดสิบไร่ครับตรงนี้เดี๋ยวก็ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ครับปลาหญ้าเขียวออกไปแล้ว รถก็หลายคันครับ ตอนนี้ฮิตาชิสองร้อยมีอยู่สองตัวเนาะแล้วก็ร้อยสามสิบตัวหนึ่งครับผม แล้วก็ ซานี่ครับของเสียต้นอยู่นู่นนะสิบล้อสี่คันครับผมตอนนี้ มาบึง เดี๋ยวจีเอาเอามาใหม่อีกคันหนึ่งครับพอดีเขามาสมัครครับก็เลยเดี๋ยวมาเทสกันเนาะเทสบึงกันครับ เสียงอาจจะอู้หน่อยพี่น้องเอ้ยเสียงแหบ หน้าที่ผมกับพุ่นละครับคือเก่า ไปเล่นรถไถครับ ไป มีการจมแน่นอนครับมื้อนี้เนาะ โอ้ยติดกระจายพี่น้องเอ้ย คุณครับกำลังกู้กันเนาะ ไปบ่ทันพี่น้อง เอาที่ยังไงอ่ะ โอ้ นี่แหละประมาณนี้แหละ เคลียร์เคลียร์ไว้เดี๋ยวให้เกรดเดอร์มาไล่อีกทีนึง มันสะเทือนนะดิ ไปไล่ป่าทางให้เขา โอ้โหฝุ่นฝุ่นตลบอบอวนเลยพี่น้อง หน้าแรงเข้ามาแล้วครับผมโอ้ย ชึบ สานี่ครับสองหนึ่งห้าสี่ เสียต้นเนาะอาจจะย้อนแสงจังหน่อยพี่น้องเอ้ย เว้าหลายกับบ่ได้ดอกพี่น้องเสียงแหบครับคลิปนี้ขอโทษขออภัยหลายๆ ไปแล้วครับ ดันกันไว้แล้วพี่น้อง <laughs> ดันตูดกันไว้แล้ว <laughs> ตัวแรงตัวแรง โอ้ มิดเลยพี่น้อง ขึ้นบนนี่ บ่ขึ้นครับมันจะลงอย่างเดียวพี่น้อง รอหนาร้อยแล้วเนี่ย เอาเดี๋ยวดันท้ายให้เขากันครับ ไม่ได้แล้ว หิวหิวตูด ต้องออกมานี่มาหิ้วตูดขึ้น ต้องยกตูดขึ้นตรงนี้ ต้องออกมานี่มายกตูดขึ้น มิดเลยครับ ต้องหิวตูดแล้วพี่น้องเอ้ยแบบนี้ เราลงไปเบิ่งกัน <coughs> ไปใกล้ๆตอนไหนขยับไปใกล้ๆนู่น อ่ายกเลยยก กำกำ เลย เลย ไปไปยกไป ไปไป ไปเลย ไป ถอยเดินถอยไป ไปไปไปอีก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  ไป ไปอีกหน่อยถอยอีกหน่อย ไปไป เอาเอาพอกันเนี่ย ไปไป ไป โอเค พอแล้วพอแล้ว โอ้ยเสียงกับบ่มีพี่น้องเอ้ย พอแล้วพอแล้ว <coughs> มิดครับ ไปรถไถต่อครับ อ่ะ มารับชมกันอีกช่วงหนึ่งครับช่วงบ่ายๆพี่น้อง โรงงานแล้วครับ นั่นเนาะ ตากคู่กันเลยครับ ที่ตัดถนนเส้นนี้ออกแล้วเนาะ ดินเละครับผมข้างล่าง ก็เหลืออีกบ่หลายบันไดแล้วครับ เดี๋ยวคัดถนนนี้ออก เสร็จแล้วก็จะได้รู้ว่าต้องเติมดินอีกเท่าไหร่เนาะ มีส่วนที่ต้องเติมอีกอยู่ครับ มา เป็นช่วงท้ายๆนะพี่น้องเนาะ เสียงก็บ่มีแล้วครับผม ตอนนี้ครับประมาณบ่ายสามโมงแล้วครับ มาแล้วครับตัวแรงเนาะ เอาลองเปลี่ยนทางดิ ผ่านวะ โอ้สุดยอด นี่ อย่าหมอบนะ อย่านะ โอ้โหผ่านครับผม สักขนาดไปอีกคันหนึ่งทางหนึ่งเนาะข้างหลังคุณ <laughs> ผ่านอยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องย้ำบ่อยๆเนาะทางตรงนี้เนาะ ยังฟูๆอยู่ครับ ภาพรวมๆครับผมวันนี้เนาะ พี่น้องย้อนแสงจังหน่อยครับผมฟังคุณเนาะ เทปว่าไก่ครับวันนี้เอาใกล้ๆตรงนี้แหละ มีเกรดเดอร์มาคอยปรับระดับแล้วครับข้างหลังพุ่นยังไม่เต็มครับพี่น้องดินมันขาดหลายเนาะเดี๋ยวมาไล่ข้างหน้าไปก่อนครับ จะได้เอาดินข้างนอกมาเสริมอีกแล้วครับเบิ่งแล้ว บ่น่ารอดแล้วครับ เกรดเดอร์เข้ามาซอยแล้วครับผม ตัวแรงก็ยังอยู่ครับ น็อตเผาคายครับเมื่อวานนี้เนาะ แดดดีครับมื้อนี้ ฝุ่นก็หลายครับ เอา มีแท็กเตอร์ดีสองเข้ามาร่วมทีมนะครับผม แซด เอ็กซ์ สองร้อยเอ้ยสองร้อยขีดห้าครับผมตัวนี้เนาะ ตัวแรกของบริษัทเลยครับ แรงหน่อยดิ
รถลองตัน
<laughs> คนคนหรือคนหรือรถวะ
รถนี่
<laughs> เลยถอยไปเลย เลย เอาคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับผมพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม